สวัสดีครับม่วนดี channel ครับกลับมาพบมาพ้ออีกแล้ว ep หนึ่งนะครับเนาะ ช่วงนี้ครับเกาหลีใต้อะช่วงนี้ก็เข้าหนาหนาหนาวเนาะหน้าฝนหน้าร้อนผ่านไปแล้วครับช่วงนี้ข้างนอก ผู้ที่อยู่ข้างนอกสัญจรข้างนอกอะสวมเสื้อกันหนาวโปรดระมัดระวังกันในท่านนะครับเนาะ อากาศหนาวเริ่มมาแล้วครับใบไม้เริ่มแห้งเริ่มร่วงร่นแล้วครับ สำหรับคนที่ต้องการว่าเบิ่งในเพจแน่นอนนะครับช่วงนี้หลายครับในเพจบอกว่า รออยู่ที่มาเกาหลีหรือว่าพวก อี พี เอส ที่เขาเคยบอกในหลายๆคลิปแล้วครับว่า คนสนใจที่จะมาเกาหลีครับช่วงนี้ครับ ที่ได้ข่าวว่าวันที่หนึ่ง บ้านเขาสิเปิดประเทศเนาะ
หนึ่งพฤศจิกา
หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ บ้านเขาเปิดกันจริงครับแต่ว่าทางเกาหลีครับเขาต้องเช็คดีๆครับ อย่าเพึ่งไปหลงเชื่อในเว็บหรือว่าในเพจต่างๆที่บอกว่าสามารถพาคน มาเกาหลีได้ช่วงนี้ครับ อ่าอาจจะว่าจองตั๋วจองตั๋วไผก็จองได้ครับแต่ยังตอนนี้ยังมายืนยันครับยังมายืนยันว่า เกาหลีเขาเปิดให้เฮาเขาครับเพราะว่าหนึ่งในเรื่องวัคซีนนะครับเนาะเพราะว่า ก็ที่รู้ๆกันเนาะวัคซีนที่เขาฉีดประเทศในในประเทศที่เขาฉีด มันก็ยังบ่ได้รองรับไปทั่วโลกครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับเด้อ สำหรับแฟนเพจม่วนดี channel ครับห่วงใยทุกคนครับครับก่อนที่รู้ว่า เมนูถึงโตนี่มีอย่างแน่ ก็ฝากด้วยนะครับใครที่เข้ามาเบิ่งม่วนดี channel ก็ใครยังบ่ทันติดตามบ่ทันกด Subscribe โปรดกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับผู้ที่คอมเมนต์มาม่วนดี channel สิตามไปกดลงหัวใจทุกคนครับเอาครับมาเบิ่งเลยครับเมนู บนโต๊ะอาหารเรามีหยังครับมื้อนี้ขอนำเสนอครับ จำโปง นี่ครับจำโปงคืออาหาร ขึ้นชื่อของเกาหลีครับนี่แหละครับ มันจะเป็นเมนู คล้ายๆก๋วยเตี๋ยวต้มน้ำมันเฮานะครับ นี่ครับพิเศษ หมึก ปู หอย
หอยแมงภู่
หาหอยแมงภู่
หอยลาย
หอยลาย พิเศษคือเส้นครับ เส้นจะเป็นเส้นเฉพาะเขานะครับเส้น อ่า
เอาซิมึงดูแซ่บบ่
นี่ครับ ครับผมสิลองชิมเบิ่ง นี่มังงามนะครับอ่าชิมเบิ่งก่อน อ่ารสรสชาติจะเป็นเหมือนพวก ออกทะเลทะเลบ้านเฮาครับเป็นเหมือนอ่าต้มยำทะเลเลยครับอ่าหอมหอมครับมีกลิ่นหอมครับ หอมมากนะครับ จะมีผักหลายอย่างแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับเครื่องเคียงครับ อ่าเครื่องเคียงเขาจะมี คล้ายๆวาซาบิ หอมหัวใหญ่ แต่สำคัญครับ บู อ่าเกาหลีเอิ้นบูเนาะบ้านเฮาเอิ้น หัวไชเท้าอ่าครับหัวไชเท้านะครับเอาไปดอง
หัวไชเท้า
จะออกเปรี้ยวๆครับ เปรี้ยวๆหวานๆครับ เป็นเครื่องเคียงครับ เดี๋ยวต่อมาครับ อ่า
อะไรเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็น ชูชินะครับชูชิ ชูชิรสต่างๆครับ
ใส่หน้ากุ้ง
นากุ้งครับอันนี้เอานากุ้ง
แซลมอน
แซลมอน มีลายนานะครับนากุ้งแซลมอน
อืม
แล้วก็คิมพับนะครับเนี่ยผมเคยได้เบิ่งครับคิมพับ
อ่ะซิมเบิ่งดูคิมผับเป็นได
นะครับคิมพับ แซ่บครับคิมพับเขาบ้านเขา ตามด้วยไก่ครับ ไก่ทอดครับ เกาหลีก็ชอบกินไก่ทอดครับ
ไก่ทอดราดซอส
อืม อ่าต่อเลยครับ นี่ครับมื้อนี้มีของหวานครับพิเศษครับ เขาเรียกว่าทาโกยากิ ทาโกยากิครับมันจะเป็นเป็นก้อนอันนี้นะครับเนี่ย ข้างในจะเป็นใส่ปลาหมึก ใส่กุ้ง
โรย โรยหน้าด้วยปลาหมึก
อืมไว้นะด้วยปลาหมึกจะใส่ข้างในมันจะเป็นพวกมันบ่
ไม่เป็นปลาหมึก
เป็นปลาหมึกกันบ่
แมน
เนี่ยเป็นปลาหมึก
เป็นเป็นเนื้อปลาหมึกผสมกับแป้ง
อ่า
แล้วก็เอา
จะเป็นก้อนๆอร่อยดีครับ
แมนแล้วก็เอาปลาหมึกโรย
เป็นเส้นปลาหมึกด้วย
แมน
ถือว่า มาเกาหลีต้องกินนี่แหละครับทาโกยากิครับ
เอา
เอาวันนี้มาลองเบิ้งครับ
ยาววะเนี่ย
ลองเบิ้งนี่ครับ ตำโป้งครับ แซ่บซีเมืองมันเป็นยังไงอาหารเกาหลี มันจะมีความหอมของ ของ ผักไม่รู้ว่าผักอีหยังโอ้ส่วนมากจะเป็นหอมครับ
หอมต้นใหญ่ๆ
อ่าหอมตัวยังไง มันจะมีความหอมของมัน มีรสชาติ ถ้าเขากินอยู่ร้านเขาครับเขาจะมีปลาหมึกตัวใหญ่เลยครับวางให้เขา แล้วก็จะมีกรรไกรมาให้ตัด อันนี้เขาซื้อมันอยู่ร้านเพราะว่าตอนนี้ โควิดนะครับให้สั่งมากินบ้านห่อมากินบ้านบ่ให้นั่งในร้านครับ อืม หอม กินทะเลครับ
ใส่เบิ่งเส้นดูใส่เบิ่งเส้นเขาดูเส้นเขายาวๆเหนียวๆบ่
อืม อืม เส้นเขามันจะมีความนุ่ม เส้นเขาเนี่ย นี่ครับเป็นเกาหลี มันจะมันเส้นมาม่าเขาเลยครับ ท่านผู้ชมเห็น เป็นเส้นแบบนี้ว่ามันคือคล้ายเส้นมีมามาบ้านเฮามาแมนครับ เส้นมันจะเป็นมีความนุ่ม เขาสามารถต้มได้มันจะบ่อืดเลยครับ เขามาอุ่นเนี่ยเขามาต้มมันจะบ่อืดครับต้มนานก็บ่อืดครับ แซ่บครับแซ่บ หอม ถ้ามันหอนก็นี่เนี่ยมันจะมันจะ กินพวกกับพวกหอยพวกอะไรเนี่ยมันจะมันจะขึ้นมาแบบว่า ผักมันหลายอะ น้ำแกงหอยมั้งครับ หอยแมงภู่นะครับ อืม กุนเครื่องน้ำครับ โอ้ แซ่บครับแซ่บ ครับปูเนี่ยปูไงครับตัวไงครับ โอ้หางหางโอ้หอย โอ้คุ้มเลยเนาะ เฮ็ดดีครับ บ้านเพิ่นกิน
บ่แพงซ้ำเดะ
อืม
บ่แพง
คุ้ม มีประโยชน์ครับ ของเจ้าหอย ปู ปลาหมึก นะครับ
เอาเส้นขึ้นมาเบิ่ง
ครับ อืม เป็นมะเอือครับ มันถือข้อคนคนไทยหน่อยหยัง พอคนไทยเป็นคนที่มักกินเส้น ขนมจีนอ่าก๋วยเตี๋ยวนี่ครับ มาเกาหลีนี่คือว่าถือว่าเมนูนี่เนี่ย สิบดาวให้เต็มสิบเลยครับ
แล้วมันเป็น มันเป็นรสชาติค่อนข้างจะจัดจักหน่อย
แมนแมนรสชาติจะจัด
แม่น มันเป็น รสชาติจัดเหมือนต้มยำบ้านเรา แต่ก็บ่จัดถึงกับต้มยำบ้านเรา
มากินน้ำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อครับคุณผู้ชมครับมาเด้อ แจ่มน้ำกัน โอ้ย
พอละ มันสิเบิด
น้องน้องแซ่บ ขออนุญาตนะครับพี่จู โอ้ยกำลังแซ่บครับพ่อแม่พี่น้องเลย คนไทยเพิ่นว่าเพิ่นบ่ไหวแล้ว เพิ่นว่าเพิ่นเห็นกินแล้วเพิ่นว่ามันบ่ไหวแล้วเพิ่นย่านเพิ่นที่จากเพิ่น เพิ่นมักกินครับอ่า ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ สั้นๆส่ำนี้แหละครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็ลองไปหาซื้อทานกันได้ครับ จำโป้งครับเมนูจำโป้งนะครับกินพ่อแม่พี่น้องมึง แซ่บตามที่เพิ่นว่าอยู่ครับอาหารเกาหลี เราจะรับฝากไว้เลยนะครับสำหรับผู้ใดที่เบิ่งชมคลิปม่วนดี channel แล้วว่าท่านได้กดติดตามว่าท่านได้กด subscribe ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะครับขออนุญาต บอกเป็นครั้งที่สองนะครับแล้วก็ไปคอมเมนต์มากครับม่วนดี channel ก็ติดตามกดรูปหัวใจทุกคนครับก็ขอให้ผู้ที่รับชมคลิปนะครับ ขอแต่ความสุขความเจริญนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับเด้อครับวันนี้ครับม่วนดี channel ก็ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย